นี่นะคะ จะพาไปหา คนชอบตกปลา ไปถามความรู้สึกของเขาว่า ตกบ่อตัวเองเนี่ย เป็นยังไงบ้าง เฮ้ย กี่ตัวละคะ ฮะ ฮะ
เยอะอยู่
เป็นไง เป็นไงคะ บ่อตัวเอง ฮะ ถามหน่อยค่ะ เป็นไงบ้าง
อยากไปตกบ่อที่อื่นมากกว่า
เพราะ มันไม่ฟินว่างั้น <laughs> ทำไมคะ หืม
มันรู้อยู่ว่ามันมีปลาไง
แล้วได้กี่ตัว
ก็คัดอยู่เอา มันได้บ่อยๆอยู่แต่มันก็อืม
ตกบ่อตัวเองไม่ฟิน เพราะมันไม่เสียเงิน อยากฟินต้องเป็นบ่อที่เสียเงินใช่ปะ ฮะ
ก็นิดหน่อยมันก็ต้องไม่ต้องขนาดนั้น
ไม่ต้องมานิดหน่อยเลย นะอยากอยากเห็นปลาหน่อยโชว์ปลาให้หน่อย
นะ
ปลา ปอปลานั้นหายาก
เขาไม่ได้ใส่เซฟครับเขาปล่อยปล่อยไม่ได้
ฮะ
ไม่ไม่ได้ใส่เซฟ
ใส่เซฟเลย
เชือกไง
อ๋อ ปล่อยไม่ได้ ไหนหันหน้ามาหน่อยค่ะ หลายชั่วโมงแล้วนะ หลายชั่วโมงแล้วนะ
ก็ไม่เป็นไร
ไปทางกับข้าว
พรุ่งนี้ขึ้นอ่าง
อ่างไหน
อ่างไม่ไง
ไม่เอาตกบ่อตัวเองนี่แหละ แล้วที่แม่บอกอะห้าตัวถึงยัง
ถึงแล้ว
ถ้าถึงแล้วก็ ออกบ่อไปทางกับข้าว